มาตัดกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะตัดแล้วนะคะ ค่อนข้างแข็งนะ จะขาดแล้วค่ะ สวัสดีค่ะนลินรีวิวแหลกนะคะ วันนี้หนูก็อยู่กับต้นชวนชมของหนูเองนะคะ ต้นนี้เป็นโฟโคทานัมค่ะ แบบพันลงบังคาโคตรดก ลักษณะของเขาเป็นใบสีเขียวสดใสค่ะ ส่วนตัวต้นและตัวก้านจะเป็นสีดำค่ะ ต้นชวนชมต้นนี้สวยไหมคะทุกคน ได้มาจากสวนชวนชมอาราเล่ค่ะ เจ้าของสวนบอกว่าหายากค่ะ หลังจากที่รับมาแล้วหลายวัน หนูก็จะมาตัดแต่งกิ่งค่ะ หนูยังไม่เคยตัดแต่งกิ่งชวนชมมาก่อนเลยค่ะ ก็จะตัดแต่งกิ่งตามที่เขารีวิวนะคะ การตัดแต่งกิ่งชวนชม ก็เพื่อที่ทำให้ต้นชวนชมมีโครงสร้างที่สวยงาม มีลำต้นเป็นพุ่ม แล้วก็โตไปพร้อมๆกัน มีลักษณะโครงสร้างเหมือนเป็นไม้บอนไซต้องใช้ทักษะและฝีมือรวมกัน เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าจะออกหน้าตาเป็นยังไงหนูจะสเก็ตออกมาเป็นดรอยิ่งก่อนนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ทุกคนเห็นตรงกลางนะคะ เราก็จะวาดตรงกลางตามมันนะคะ แล้วก็ตรงนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะวาดทางทิศเหนือนะคะ อันนี้เป็นก้านเล็กนะคะ เราก็ต้องวาดก้านเล็ก ก้านใหญ่ เราก็จะวาดด้านตรงข้ามก่อนนะคะ นี่ค่ะตรงข้าม นะคะ กิ่งนี้จะไม่ค่อยตรงค่ะ ต่อไปเราก็จะวาดทางนี้นะคะ ที่เป็นกิ่งใหญ่นะคะ อันที่สอง ตรงอันเล็ก เล็ก เล็ก อันนี้ด้วยค่ะ เล็กเหมือนกันค่ะ ต่อไปมาวาดด้านขวากันค่ะ ตรงนี้ก็มีกิ่งเกินมากิ่งนึงนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นกิ่งเกินนะคะ กิ่งเกิน แล้วก็เป็นกิ่งหลักกิ่งใหญ่ค่ะ ต่อไปก็เป็นกิ่งหลักเหมือนกันค่ะ แต่ยังน้อยๆเล็กๆอยู่นะคะ แบบก็เป็นตามนี้เลยค่ะ ตามนี้นะคะ หลักการออกแบบชวนชมมือใหม่ก็ไม่มีอะไรมากค่ะทำให้มันเท่ากันก็พอค่ะ หรือเรียกว่าทำให้มันสมมาตรค่ะ ก็จะออกมาสวยเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นจากดรอยิ่งนะคะ หนูจะให้ ตัวนี้คู่กับตัวนี้ค่ะ ก็ตัวนี้คู่กับตัวนี้มันสมมาตร แล้วก็ตัวนี้คู่กับตัวนี้ ตัวนี้คู่กับตัวนี้ หนูจะไฮไลท์กิ่งเกินไว้นะคะ หนูจะระบายสีตัวที่กิ่งเกินนะคะ กิ่งเกิน หลังจากที่หนูวาดกิ่งในดราฟหนูก็จะบอกนะคะว่ากิ่งไหนเป็นกิ่งเกินค่ะ กิ่งนี้เป็นกิ่งเกินนะคะ แล้วก็กิ่งนี้กับกิ่งยาวๆค่ะ แต่ดูจากหน้านี้แล้วอ่ะ ก็เห็นกิ่งนี้เป็นกิ่งใหญ่ แต่มันไม่สมมาตรมันเกินลงมาค่ะ ก็ถือว่าเป็นกิ่งเกินต้องตัดออกนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มี มีดตัดกิ่งนะคะ แล้วก็เกี๊ยวสำหรับป้ายปูนแดงค่ะ แล้วก็ปูนแดงค่ะ เราจะมาเริ่มกิ่งที่ง่ายๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะมาตัดกิ่งนี้นะคะ กิ่งเล็ก แต่ทุกคนอาจมองไม่เห็นนะคะ เพราะมันอยู่ใน ต้องค่อยๆตัดนะ อย่าให้มันโดน โอ้ย หลุดหมดแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ สังเกตดูก็มียางออกมานะคะ เดี๋ยวหนูจะมาตัดแต่งให้มันเรียบๆค่ะ พอมียางออกมาก็ใช้ทิชชู่ซับยางนะคะ เบาๆนะคะ ต่อไปกิ่งใหญ่ค่ะ กิ่งนี้เป็นกิ่งยากนะคะ เดี๋ยวจะตัดตรงนี้ก่อนนะคะ ตัดลองดูก่อนค่ะ <laughs> แต่ยังไงก็ต้องตัดให้มันสุดโคนกิ่งค่ะ โดนนิดนึง ตัดออกมาแล้วค่ะ แต่โดนกิ่งข้างๆนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ได้โดนมากค่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยทาปูนแดงให้เขานะคะ เดี๋ยวเรามาตัดกิ่งต่อไปเลยนะคะ แล้วก็กิ่งเกินกิ่งสุดท้าย กิ่งนี้ค่ะ มาตัดกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะตัดแล้วนะคะ ค่อนข้างแข็งนะ จะขาดแล้วค่ะ ขาดแล้วค่ะ ตกแต่งแผลเพิ่มเติมนะคะ ไม่ให้เป็นตอค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาทิชชู่ซับยางค่ะ ยางนะคะซับยาง ก็ด้านนี้ค่ะ จะรีวิวใช้ปูนแดงรักษาแผลค่ะ ไม่ใช้กาวร้อนนะคะ ปูนแดง ป้ายลงไปนะคะ เท่านี้แหละค่ะ แล้วเราก็เอามา ลูบๆนะคะ ทาปิดให้ทั่วเลยนะคะ แผลนี้ค่อนข้างใหญ่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ กิ่งตอนที่เขาจะกิ่งคือเขาจะบอกว่า ถ้าเกิดกิ่งเนี่ยมันชี้ไปมันจะย้อนทางกิ่งอื่นค่ะ ทางสวนอาเล่แนะนำบอกว่าให้ตัดออกค่ะ ทำอย่างนี้ทุกกิ่ง ถ้าเป็นกิ่งย้อนนะคะ กิ่งย้อนทุกกิ่งตัดออกให้หมดเลยนะคะ แล้วก็กิ่งนี้นะคะ พอแล้วค่ะ ข้างบนยอดนะคะ เขาบอกว่าให้แนะนำให้เหลือสองกิ่งค่ะ ซึ่งต้องเป็นกิ่งที่ตรงกันข้ามกันมากที่สุดค่ะ กิ่งนี้กับกิ่งนี้ตรงกันข้ามมากที่สุดค่ะให้หนูจะเอากิ่งนี้ออกค่ะ โดนนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไร ทุกแผลก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ใช้ทิชชู่ฟับแล้วก็ปูนแดงค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็ตรงไหน ต่อไปเป็นการตัดแต่งใบเพื่อทำให้มัน balance กิ่งนะคะ กิ่งนี้โตกว่ากิ่งนี้นะคะ ถ้าอยากให้กิ่งนี้โตทันกับตรงกันข้ามหนูจะทำการตัดใบค่ะ เพื่อให้ลดการสังเคราะห์แสงค่ะ กิ่งที่ยาวกว่าจะรอให้กิ่งที่เล็กกว่าโตทันกันค่ะ หนูตัดทุกใบให้มันเหลือครึ่งหนึ่งของใบนะคะ ให้มันเหลือครึ่งใบนะคะ หลังจากตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ ก็ดูโล่งๆนิดนึงนะคะ เพื่อทำให้มัน balance กันค่ะ และหลังจากที่ใบเขาออกมาแล้ว ก็เป็นพุ่มสวยงามค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูผลลัพธ์กันนะคะ เป็นไงบ้างคะกับเทคนิคการตกแต่งชวนชมของหนู ทุกคนชอบคลิปนี้ไหมคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอไปแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ